มันอยู่ที่ไหนวะคนดู
ไม่อันนี้ไอ้บัส100 โลป้า
เอาเฮ้ย พี่ตู้เพื่ออะไรอ่ะ
อย่าบูลลี่น้ำหนักกันดีมันไม่ควร
สวยหลุย
ไม่รู้อ่ะไอ้พวกตัวไหนชอบบูลลี่อ่ะเดี๋ยว
กูไม่เคยด่าพี่ตู้เลยอยู่พี่ตู้ก็พูดถึงกูเฉยเลยอ่ะ
พี่บัสก็แค่อ้วน150 โลครับเป็นไร
นะ เอาหรอเป็นไรอ่ะไอตัวโดนแบนมึงเอากูเลยไหม
อะไรครับกูโดนแบนแบบมีศักดิ์ศรีครับทำไมครับ
โดนแบนแบบมีศักดิ์ศรีโอเค
โอเคโอเคหลุยไม่เป็นไร
แล้วตู้แต่งแค่นี้ได้ปะแต่งหน้าเสร็จแล้วอะ
ได้
อ่ะ
กูไปไงเนี่ย
รถสี่พี่มีรถสี่
มาหลุยไหมพี่หลุยมาเนี่ย
อันนี้คือรถอะไรอะตู้รถพรมแดงเหรอ
ใช่รถประกอบ
อ๋อ
รถกระชาก ที่นี่ฝั่งตรงข้ามมีบางรามอ่ะ
บางโอ้มาเหอะมา
บางรามมี
ขอบคุณครับคุณธนาพัฒน์ของมากครับโอ้ย
แค่นี้สองคน
ย้ายจากนู่นมาเจอที่นี่มาดิมา แล้วฝั่งเรามีใครบ้าง
ฝั่งเรามีแบกิวแล้วก็มีตู้สองคนแหละ
โอเคไหว
เป็นคนนอกนะ นี่ผมตามหมึกมาละนี่ไง ครบละ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ชอบสวัสดีครับพี่ชอบ
เฮ้ย
คนเต็ม
คิดถึงเสียงนี้ เลิกแชร์จอยังน้องรัก
พี่ชอบอะไรเนี่ย
โอเคเลิกมึงเลิกปั่นสล็อตยัง
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวกูมานั่งทำไมอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อยากมาไหมหลุยถามคำเดียว
พี่หมึกว่าไง
เดี๋ยวกูบอกกันนะหลุยฝั่งตรงข้ามมีบางรามอ่ะเพื่อรักมึงอ่ะ
อ๋องั้นมาครับมา
โอ้โหไอ้หลุยมันเอาดิ
ตู้แบกิวหมึกหลุย อีกคนนึงขอคิดดูก่อนแล้วกันถ้างั้นเอาไว้แล้วกันหลุยเอามีวุธเลย
ผมมีมีดกับ ไม้อ่ะ
นี่มันไม้ตั้งแต่ยุคที่เราเล่นกันตั้งแต่ยุคนู้นเลยนี่
ใช่ครับพี่
เย็ดเย็ดมึงยังเก็บมันไว้อ่ะ
ไม่แล้วมึงมีไม้ตั้งแต่ยุคนู้นได้ไงกูมีมีดไม้ปืนทำไมกูในตัวกูแม่งศูนย์เปล่าเลยวะไม่มีอะไรเลยหลุย
ไม่คืองี้ไอ้หลุยอะมันเคยมาอยู่ MKK สมัยไม่มีใครเอามันอะใช่ไหม
อะไรพี่ตอนนั้นผมโดนแบน
เออประมาณแบบว่าแบบมันโดนอะไรสักอย่างแล้วมันก็มาเล่นอยู่กับพี่กบดานอยู่กับพี่สักพักใหญ่ๆแล้วอยู่ดีๆก็ไปอยู่วิเชอร์ทรยศหักหลังพี่
อ๋อมี new player box ครับแทง
พี่ได้ไงวะหลุยกูอยากเคลียร์กับมึงมานานละ
เพื่อนมันชวนกันไปพี่
เออมึงทำมึงไม่คิดถึงพี่เลยเนาะตอนนั้นอะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกช่างมันมึงจะมาแบบด้วยความเต็มใจนะมาไม่ได้แบบมาแล้วแบบอ๋อซอแอแซะมึงมาแบบ เต็มที่ปะล่ะเต็มที่ก็เล่น
เต็มไหมเต็ม ผมเต็มที่อยู่แล้ว
พร้อมเป็น
กูเกลียดผมกูมากเลย
โดนใจอ่ะ
เฮ้ยพี่ตู้พี่ก็ snipe เหมือนกันแหละ
มันให้ใครหลักฐานตรงไหน
หมึก ไอ
ครับพี่
เองจะเอาอะไรน้องอยากได้อะไร
เอา โอ้โห
ไอเอามึงตอบไปเอา dagger ไม่ต้องเอาไม้เพราะว่าเขาไม่มีปัญญาขึ้นเขาพูดแบบกูอย่างเงี้ย
โอเคครับพี่
ตอบไปเลยเอา dagger
ครับพี่
ก็พูดเกินพี่ก็ถามมองกันแน่
โจรสลัดไม่ต้องถาม
มีปืนไหมครับพี่ช็อปมีปืนไหม
โอ้ย ไม่ไหวว่ะจนนะดิไม่มีอ่ะ
โอเคพี่นี่ครับพี่
16M ได้เลยปืนอ่ะ
16M เหรอ
16M พี่ แต่ว่ามันต้องแต่มันยิงยางไม่แตกนะ
แต่มึงจะไปเอาปืนแล้วมึง
บวกหนึ่งนะพี่ 16M
โอเค
ใช่บวกหนึ่ง
ไม่มีอ่ะได้แค่ dagger อ่ะ
ได้ครับพี่
นั่นแหละ
dagger M9 อยากเล่นอะไร
ได้ครับเอา M9 M9 พี่
โอเค M9
มีโจรสลัดดีกว่าเนี่ยได้ตระกูลเดียวกันเลยเนี่ย
ไหน
ขึ้นมีโจรสลัดมาแล้ว
โอเคโอเคโอเคเอา dagger ครับพี่
ไอ้แทงเข้าสวิตเวทวะ
อ่ะเดี๋ยวต้องเรียนรู้ก่อนนะคือมีดเนี้ยตู้แทง4 ที ไม่มีพิษ ปากหลามแทง3 ที จะแรงกว่ายัดแป๊บเดียวจะตายง่ายกว่า ไม้ตั้งแต่บวก0ถึงบวก10ตีเข้าหัวคือทีเดียวก็คือขี้เหมือนกันตายเหมือนกัน แต่เพียงแค่ว่ามันต่างกันแค่
หมึกวงไฟไอ้เหี้ย
แล้วเขาก็ไม่คืนให้ด้วยเพราะว่า
จน
จ
จริง
อยากได้ไม้แต่ขึ้นได้ dagger
ไอคิวอยู่ไหนอะเดี๋ยวหาว่ากูไม่มีปัญญาไอคิวนี่ดิ
ไอเบลลี่
ไอคิว
5 วีนะ 4-5 วีเลยนะก่อ
ไม่บัสทำไมไม่มาอยู่ด้วยกันนะ
อะไรผมไม่ได้มาเล่นผมพูดเล่นผมไม่ได้อยู่ กับบอลด้วย ทางนู้นเขาน่าจะมาบึ้มบ้ามอ่ะ บอลน่าจะเอาลุงมา
คิวมายังเนี่ย
ไม่แต่ลุงไม่ค่อยบัฟชิวไม่มีอะไร ถ้าอีกตัวหนึ่งมาน่าจะ
ใครอีกตัวนี้คือใครอีกตัวนี้คือใคร
ตัวหนึ่งไงรู้มือรู้อยู่
เออรู้มือ
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่ยุ่งนะ ไอ้นี้ผมไม่ญาติไม่ยุ่งกับใครนะครับ
อ่ะกูขอถามไอ้หลุยน่าจะรู้ไอ้ฝั่งมีใครบ้าง ที่มาไอ้หลุยน่าจะรู้หลุยตอบ
ถ้ามีไอ้บางรามผมก็พร้อมชนอ่ะดิ
แล้วมึงตามหาเสียงที่หายไปหรอ
ทำไมวะหลุยเป็นไรวะ
ไม่รู้ออกจากวงนี้
ไม่รู้พี่
ไม่รู้ไม่เกี่ยวกับออก
ไม่เกี่ยวพี่ผมก็ไม่เกี่ยวผมไม่รู้
ไม่คือมึง บัฟกันโหดหรือ
คือผมต้องเริ่มต้นใหม่ที่สตาร์พี่แล้วอาวุธผม full system จัดเลยผมฉุนเฉียวจัดเลยตอนเนี้ย
โอเคโง่ดีกูชอบ
อาวุธนั้นคือผมคือแบบ
เอางี้ มึงมีอาวุธอยู่แล้วก็ดีมึงก็เล่นได้เลยไงก็เกาะอะไรยากูก็มีให้
เสียงเขา
แต่รถอะมึงมีไหมหลุย
เสียงเขาโคตรเหมือนสายฟ้าเหมือนมากเมื่อก่อนผมแยกไม่ออกเลยว่าเสียงแบบชอปเปอร์กับสายฟ้าคือแบบคนไหนเป็นใครอะเสียงโคตรเหมือนกันเลยอะ
อะไรอย่างเงี้ย มึงไม่มีรถเล่นไม่ได้มึงต้องมีรถสักคันหนึ่งนะหลุย
เหมือนจัดแบบน้ำเสียงสไตล์การพูดเหมือนกันจัดเลย
ผมนั่งไปกับเพื่อนก็ได้
ฮัลโหลว่าไงพี่
แต่ไอ้หลุยให้มันลากก็ดีนะพี่ไอ้หลุยมันลากเก่ง ขับรถเก่ง พี่ร่างไม้เขาหายพูดทำเหี้ยอะไรล่ะเรื่องมันนานแล้วน้อง
โอเค หมึกอยากได้รถคันไหนบอกได้นะน้องเอาตามที่เองอยากได้เลยชิว
เอาคันไหนอะไรพี่ที่มันดีๆหน่อยไต่ได้ผมขับได้หมดเลยครับพี่
ๆโอเค
ตีกันมาไหนครับพี่ช็อป
เอางี้ละกัน ไอ้ตู้ไปไหนอีกเนี่ย
นี่อยู่นี่อยู่นี่
ข้างรถ
ตู้มึนอะไรวะ
เอางี้ตู้กับหมึก พี่ให้เกียรติเองสองคน นำทัพคอทีมสั่งน้องๆพี่
โอเคงั้นอาตู้เป็นไม้หนึ่งผมเป็นไม้สองให้
เออเอางั้นเลย มันก็เหมือนกับตอนที่พี่ไปสั่ง NTR ที่วัดอะ
เย้
แพ้ยับยับอะแต่ว่าที่นี่พี่ขอชนะนะเพราะว่าพี่ก็แค้นมันเหมือนกันอะปากมันดีพวกเนี้ย เอางี้ ถ้าชนะพี่มีรางวัลให้ตู้
ได้พี่
โอเค
ไม่มีคนอื่นคอไฟเสียงดังหรอพี่ผมอยากแค่แบบวางแผนไม่อยากขออยากอันนี้เฉยๆอะ
ไม่มีอะดิพี่ก็ไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนไม่ได้ห้าวเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ
แตกตัวด้วยแบบบ้านลั่นเลยแหละ
ไม่ค่อยไม่อยากบัฟใครไม่ค่อยอยากบัฟใครด้วยยุคนี้ไม่รู้ว่า <laughs> อยากเล่นเงียบๆ เอาจริงๆไม่ค่อยได้บัฟ
ฝั่งนู้นน่าจะเต็มระบบอยู่นะพี่เอาจริงๆอะฝั่งนู้นน่าจะเสียงดัง
ฝั่งมันนี่ ไอ้เหี้ยบีมซิลเวอร์เนี่ยตัวเสียงดังเลย
เพื่อนในบัส
หนังเพื่ออะไรเอ้าห่วย ห่วยแล้วแต่เลยแล้วแต่นะ
ไม่พี่บัสพี่ก็
ไอ้เหี้ยนี่แม่งตัวแบบเสียงมาก่อนการแบบเขาเรียกอะไรว่ามาก่อนการอะเหี้ยเสียงอยู่ไหนไม่รู้
เสียงมาแล้วตัวไม่ได้หาไม่เจอ
ยังไม่ทันหาตัวเจอเลยเสียงมาแต่ไกลแล้ว
ตรงๆนะเฉยๆ
ไม่แม่งพี่ตายตอนแรกเลยเฮียนั่นอ่ะ
ให้มาปราบอะไร
เฉยๆเลยเสียง
มึงไม่มี story กับเทียมึงให้กูมาปราบอะไรมึงวะ
อ๋อเหรอ
เออ
ไม่กูก็มีแต่มันแป๊บเดียวจบวันรีเดียวก็วันเดียวจบแล้วมั้ง
น่ะวันเดียวอีกละ
เดี๋ยวให้จ้าเขากับ
มันตีวันที่20
ดีช่วยอีกทีอีกแรงหนึ่ง MKK อ่ะ
ไม่กูอยากรู้ว่ามันจะเอาสู้เสียงยังไงไหววะสภาพตอนไป STAR TOWN เสียงกูอย่างเบาเลย
เออใช่จริง
ไม่เบานะพี่ก็ด่าอยู่เนี่ย
เบาเสียงตู้เบาถ้าเทียบเอออันนั้นดังจริง
เบามันมีแต่พวกบูทไมค์อ่ะไอ้เหี้ยรู้เลยอ่ะมีแต่แบบบูทไมค์อ่ะ
คิวมายัง
ไอคิวมาแล้วนะเมื่อกี้
ไปไหนอะคิวอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอีกพักเดี๋ยวผมจะไปซ้อมแก๊งกับ NTR น่ะก่อนนะพี่ พี่มีอะไรให้ผม
ได้เดี๋ยวพาหมึกตีอาวุธก่อนแล้วกัน
ได้ครับได้ครับ
ไอ้เหี้ยคิว
ว่า
เดี๋ยวนี่มาแล้วพี่
ครับเรียก
เป็นไรมือบ่อยน้อง
พี่เราที่นี่ซื้อขาย OC ได้ไหมไอ้หลุยอยากซื้อขายจัดเลย
เอ้ยพี่ตู้เป็นไร ถ้ามีรับผมก็ได้
ตู้จะไปกินในนี้หรออีหมูกระทะอีกแล้วหรอพี่
ว่าไงพี่
เปล่าจะให้ตีอาวุธให้
อ๋อได้พี่เดี๋ยวผมไปตี
หลานรักพี่ไปดูแลหน่อย
หลานรักพี่
เสื้อขาว
เอาอาวุธอะไรพี่
โอ้ยเย้ยกูรู้สึกผิดไว้อะ
เหลือเท่าไหร่อะแล้วก็นี่ด้วยแบกิว
1,600 1,600
เพื่อนน้องตู้
กล่องเหลือ
มันตีอะไรได้บ้างอะสองคนนะเอางี้ดีกว่าพี่ถามก่อนมันได้อะไรบ้าง
ฉลามก็ได้ถ้าพี่จะให้ขึ้นอะ
ถ้าฉลามใบไม้ไม่ดีกว่าหรอ
ไม้
เอางี้มันได้ไม้ไหม
ได้ก็ทำได้หมดแหละ
ได้พี่สองคนได้
ไรตู้มันได้หลามไหมถ้างั้น
ได้แต่เงินแดงไม่พอ
เอาเงินแดงไม่พอ
ตังค์ไม่มีด้วย
มึงเลขอะไรมึงไปรับเงินแดงซะ
1584พี่1584เดี๋ยวไปตีให้แบร์ก่อนก็ได้พี่
กูให้มึง80 ล้านเอ้ยไม่เหี้ยกูเหลือ3เอามา50กูให้มึง30 ล้านไปรับเงินแดง
เลขอะไรพี่
เลข1090 30 ล้านนั่นน่ะไปรับเงินแดงตี tier 3ให้พวกมันเลย tier 2มันไม่เหมาะกับพวกระดับแนวหน้า FiveM
โอเคพี่แต่ผมไม่รับประกันนะว่าจะพอเปล่าเพราะลิงดูมันใช้เยอะถ้าขึ้น tier
ถ้าไม่พอมึงก็ให้เนี่ยจับฉลากอ่ะ3คนเนี้ยต้องมีใครคนใดคนหนึงเล่น tier 2อ่ะ
เดี๋ยวผมเล่นให้ก็ได้พี่เพราะว่าไอ้หลุยอะไอ้หลุยกับอาตู้เล่นในวงไฟเก่งจริงๆผมอะเป็นตัวเล่นปืนผมเล่นปืนมาตลอดเลย
dagger อยู่แล้วพี่
ให้ผมเล่นมีดก็ได้ครับพี่
มีมาแล้ว
เออ
ว่าไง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 ดิส
อ๋อโอเค
ไอ้หลุยมันมีไม้อยู่แล้วพี่ไม่ต้องดันก็ได้นะถ้าจะดันก็ดันสุดไปเลยเนี่ย2 3
ก็3คนก็นี่ไงแบกิวหมึกแล้วก็ตู้ไงไอ้หลุยไม่ได้ตีอะไรให้มันเลย
มีไม้อยู่แล้วไง
หรือว่าไงเลข
1,600มันก็ต้องพออ่ะ
พอ
เห็น
พออยู่แล้ว
พี่เปาบอกว่าพี่เปารออยู่ดาวเทาคนดูเม้นเต็มเลย
โอ้โหชิบหายละทำไงอ่ะ
30M พออยู่แล้วพี่รับได้อยู่แล้ว 30M อ่ะ
ไว้บอกแกไว้พรุ่งนี้ไหมหรือไง
เขาบอกพรุ่งนี้คนดูมั่งหลอก
โอ้โหดีในช่องกูไม่มีไอ้เหี้ย
ก็ตกใจ
โอเคงั้นเอารถคิวเอารถเดี๋ยวแว็กเนอร์พี่ไปขี่เล่นก่อนก็ได้
เบกิวชอบแอตตันมากกว่า
MVG หมึกเลขอะไรเอารถไปใช้ก่อนเนาะ
ไม่แล้วกูขอถามหน่อย
ผมเลข1673ครับ
เรื่องกูอยากรู้ใครเป็นคนชวนเขาเล่น
ไม่ได้ชวนเราโดนดิหมายถึงว่าหมายถึงอะไรหมายถึงเรื่อง tier นะ tier
เชี่ยกูได้อะไรมา
ขอเล่นแล้วพวกผมบอกว่าไม่พร้อมแต่พี่ต้อมบอกไม่
พี่อะไรวะ
พรุ่งนี้
เรียกลุงดิกูเป็นหลานไม่ใช่หรอ
ใช่ครับใช่ครับได้ครับลุง
หรือว่าหน้านี้มันดูเด็กกูไปเปลี่ยนหน้าเลย
ได้ครับอยากให้เรียกอะไรเรียกได้หมดเลยครับ
ช็อปปากดำอ่ะพี่
ว่าแบบไม่ได้คุยกันเลยไงตั้งแต่แบบตอนนู้น
ล่างนั้นอ่ะล่างนั้นอ่ะ
ได้
ล่างช็อปปากดำอ่ะล่างนั้นโคตรเดือดอ่ะ
ไปตีอาวุธไปแบกิวกับหมึกไป
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็ดอก5 ทุ่มถ้าอยากดูไฟดูอะไรก็ warp ไปดูได้นะพิมพ์ /ATP แล้วก็กดเข้าไปที่ลูก A อ่ะ
แต่มันห้ามเล่นใช่ไหมพี่ช็อปพี่
ได้ครับได้ครับ
เอาผมไหม
เจอกันหลุยน้องรัก
เอ้ยเลือก
ไปพี่ปะ
เลือกเข้าได้แล้ว
ไป
นั่นแหละเดี๋ยวให้พวกคิวพาไปตีของคิว
โอ้ยเหี้ยนี่กูมีศักดิ์เป็นหลาน CGG เลยนะมึง
บอก
ครับ
พี่ผมขอรถด้วยคันหนึ่งได้ไหมพี่
นี่มีรถสี่ไหมครับ
มีผมมีรถสี่
กูมีศักดิ์เป็นหลานของ CGG เลยนะมึง ครับลูกอะไรนะทำไมอุ้มเหรอ
ผมเอา
มาอุ้มผมมาอุ้มหนูได้ไหม มันรู้ข้อมูลแก๊งกันหนูไม่อยากรู้ค่ะ แป๊บนึงมาอุ้ม
พี่อุ้มแบบนี้เลย
อ๋อตอนแรกบัสเล่นอยู่นี่ก่อนเหรอใช่ไหม บัสอยู่ที่นี่ปะ
ที่นู่นมันอันนี้ไม่ผมเคยมาอันนี้มาเดินเล่นเฉยๆไม่เคยเล่น
อะไรพี่ตู้อะไรไม่ไปเหรอเนี่ย
ไป เลเบลก็ได้
ใครไม่ไปยืนอ้วนอะไรตรงเนี้ย
ให้มึงไปเลยกูต้องไปซ้อมกับไอ้นี่ ไม่ไอ้มึงเอารถคนหมู่มารับไอ้เหี้ยบัตรเนี่ย
เป็นอะไรพี่ตู้
มึงน่าไปคันนี้ไม่ไหวหรอกรถยางแบนแล้วน่ะฝั่ง
น่ะมีอาการน่ะ
น่ะไปนี่ดิไปฟอร์ดเรนเจอร์ดิฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ฟอร์ดเรนเจอร์แรปเตอร์ดีกว่า
ไปฟอร์ดดิไปฟอร์ดอ่ะ
ฟอร์ดดีกว่าฟอร์ดดีกว่า
ตั้งได้หกอ่ะ
ไอ้มึงลองขับฟอร์ดเพื่อนโคตรโกง
น่ะคันนี้เหรอ
เออลองไปขับดิ
อ๋อผมขับเองผมขับเอง
อันนี้ฟอร์ดปิดตัวชุบได้ไหมครับอันนี้
มันคนละโมเดล
ฟอร์ดอันนี้
ปิดได้ทุกคันอ่ะ
ไม่ชุบก็ปิดได้นะขับชนไปเลย
เนี่ยเต็มระบบเลยนี่หว่า
โกงจังวะรถ